เจ้า มาถ่ายหลานทอดหมูยอนะเจ้าเนาะ หลานทอดหมูยอเองนะเจ้าเนาะ บ่ใส่น้ำมันนักเจ้า เพราะว่ามันจะมัน อย่างก็บ่อยากหื้อน้ำมันเหลือเจ้า บ่อยากใจ๊น้ำมันซ้ำเนาะ ทอดทีเดียวก็ล้างกระทะ กระทะก็เรียบร้อย คนดีๆ ลูก คนดีๆ ง่าย ทอดหมูยอ ทอดเองก็ได้ ต่อไปทำเองเน่อ เปิดแก๊สก็เป๋นแล้วเจ้า มันบ่ใจ้อันตรายหยังก็ ถ้าเฮาฮู้ว่า เพราะว่ามันอยู่ตี้โล่งเจ้า ห้องครัวเนี่ยบ่ได้อันนี้ บ่ได้กั้นเป๋นห้อง เป๋นโล่ง เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะเจ้าเนาะ มันโล่ง ถ้าเกิดมีแก๊สรั่วแก๊สหยัง มันก็จะไหลไปทีละน้อยละน้อย มันจะบ่อันตรายอะหยัง น้องบ่เอาทัพพีเล็กๆ อะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ เอาไฟอ่อนๆ เนี่ย ตรงตี้มันขาวๆ หั้นน้องก็เอาใส่ตี้น้ำมันก่ะ ถือไว้ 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 ตี้จริงมันก็สุก ชอบกรอบก่อ
ชอบ
เออ ถ้าชอบกรอบก็เอามันกรอบๆ หน่อย เขาชอบกรอบ หลานชอบกรอบนะเจ้าเนาะ แม่ย่าคงจะกิ๋นข้าวกั๋นจีนเจ้า <laughs> เพราะว่ามันบ่ฮู้จะทำ ป้อ พี่ชายก็มาเยียะกิ๋นคนเดียวนะเจ้า อ้ายบ่าวเปิ้นมาเยียะกิ๋นคนเดียวเปิ้น เฮาก็กิ๋นของเฮา เฮาก็กิ๋นของเฮาต๋ามประสาเนี่ย แม่ว่ามันสุกแล้วนะ ตี้จริงมันก็
เอาเท่านี้
ตี้จริงมันก็สุกนะ แต่ถ้าน้องจะเอากรอบนักๆ ก็อันนี้ คลิปนี้มีเต้าเอี้ยนะเจ้า สวัสดีเจ้า
บ่ต้องกรอบนักก็ได้ อีกกรอบหน่อย
บ่ต้องกรอบนักเนาะ เอาตักใส่จาน ยังไม่อันนี้นะ ถือดีๆ ลูก เดี๋ยวย่าจะตักใส่จานให้ คุณอยู่ข้างในห้องหรือเปล่า
คุณอยู่ คุณตื่นแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่อะไร คนกินก่อนจะกินหมดค่ะ คนกินก่อนจะกินหมด บ่เหลือไว้ให้น้อง เอาข้าวไปกิ๋นตวยเน่อ กิ๋น เฮาบ่ใจ้ฝรั่งกิ๋น แต่ฝรั่งเปิ้นก็กิ๋นกับขนมปังอะ มันต้องกิ๋นคาร์โบไฮเดรตตวยเนาะ บ่ใจ้ว่ากิ๋นแต่เนื้อ อาหารครบห้าหมู่ คาร์โบไฮเดรตแล้วมีผักด้วย ติดกระทะหน่อย คลิปนี้มีเต้าเอี้ยนะเจ้า สวัสดี สวัสดีเจ้า